สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับชุดมาตรฐานพบกับตัดหน้า แยกพิเศษนะครับแยก 23 ไป 19 ชุดที่ 1 นะครับ มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปูเนาะก้ามปูชุดที่ 1 ก็ว่าได้นะครับ ก็ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ชุดที่ 1 แต่ว่าเป็นแยกพิเศษนอกเหนือจากที่เคยทำมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ ก็ พอดีมี ผู้ติดตามก็ต้องการเข้ามานะครับชุดนี้ หลังจากที่ผมเคยทำไปแล้วชุดหนึ่งลง ช่อง YouTube Channel ไปแล้วช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ ก็คือใช้แยก 23 ไป 18 และวันนี้ก็จะเป็นแยกพิเศษก็คือแยก 23 ไป 19 นะครับก็ใช้ได้เช่นกันครับไม่ได้ติดรูปแพ้นะครับ เล่นกับ ตัดหน้าก้ามปูได้สบายเลยนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีแยกต่างๆเกิดขึ้นนะครับ เราจะไล่จากขวาฝั่งขวาไปทางซ้ายนะครับ8มา 12 8มา 11 7มา 11 แล้วก็9มา 14นะครับจะมีอยู่ประมาณนี้ แยกหลักก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 แยกแต่อาจจะมีแยกย่อยลงไปอีกนะครับ8มา 12 ก่อนนะครับ8มา 12 เราก็ไป 27 ไป 23 เขาก็จะพุ่งขึ้นมา ดักทางเราอย่างนี้เราก็ขึ้นไปนี่นะครับ และเขาก็จะมานี่นะครับ เราก็ ไปนี่นะครับ เขาไปนี่ทีนี้ถ้าเขามานี่เขาก็แพ้เลย นะครับเขาจะกินนี่ เราก็จะกินขังไว้ตัวนี้ก็จะแพ้ไปตัวนี้นะครับ มานี่ก็ไม่ได้โดน2โดน2ก็จะเสียฟรีเฉยอันนี้ก็จะแพ้ไปนะครับ เราขึ้นไปนี่ถ้าเขามานี่เนาะทีนี้ ถ้าเขา มานี่เราก็ ขึ้นไปเขามานี่ปุ๊บเราก็ต่อนะครับ ถ้าเขามานี่เราก็แทรกกินฟรีเฉยๆชนะไปเลยนะครับ ก็ขึ้นไปอย่างนี้ มานี่ก็แทรกกินเลยเข้าไม่ได้เพราะจะกินไปอย่างนี้นะครับ ดักทางนี้ไม่ได้ ก็ต้องหนีพอหนีก็ไล่กินเฉยๆนะครับ ไล่กินเฉยๆแล้วถ้าเข้างี้ปุ๊บก็ กินไปนะครับ แล้วก็ฆ่าฮอตเลย หมากเราเยอะกว่านะครับอย่าลืมว่าหมากเราเยอะกว่าคุณจะไปทางไหนคุณจะมานี่ผมก็มานี่ คุณมานี่ผมก็มานี่คุณก็แพ้นะครับโอเคนะครับตัวนี้ทำได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าติดรูปแพ้นะครับ แบบ ถ้ามานี่แพ้ทันทีแต่ถ้ามานี่ปุ๊บ เราก็ขึ้นไปนี่นะครับแต้มนี้เป็นแต้มเสมอนะครับแต้มแรกนี้แต้มเสมอ เข้าไม่ได้พอเข้าปุ๊บเราก็จะเข้ากิน1 2อันนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ พอเข้าไม่ได้ก็ต้องเดินหน้ามาก่อนเราก็เข้ากิน ถ้าเขามาจับนี่เราก็มาจับนี่อันนี้ก็ชนะเลย อันนี้ก็ชนะอย่างรวดเร็วนะครับถ้าเขาเผลอเนาะ แต่เขาไม่เผลอก็ไม่ว่ากัน ถ้าเขาอยากเสมอเขาต้องทำอย่างนี้กินคนละตัว เราก็ไปจับกินเขาก็เหวี่ยง เราก็ให้กินอีกเหวี่ยงอีกอันนี้ก็เสมอกันไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีแยกย่อยอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแต้มเสมอ ทีนี้ถ้าเขาไม่มานี่ล่ะเมื่อกี้มานี่เสมอไปแล้วถ้าเขามานี่ล่ะ ปังปังมานี่ต่อเราให้เรากินตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกไม่ได้ก็ต้องมา ต่อก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ก็ต้องมาค้ำไว้ก่อนพอค้ำปุ๊บเราก็ เดินตัวนี้ขึ้นมาเขาก็ขึ้นมา เดินตัวนี้ขึ้นมาเขากลัวเราแทรกกินฟรีเขาก็ต้องมาอั้นไว้ก่อน อั้นปุ๊บตัวนี้เข้าไปเตรียมต่อ2เขาก็ต้องมากันไว้ไม่ให้ต่อ2ไปอย่างนี้ เมื่อทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต่อทางนี้นะครับ ยิง2เข้าฮอตไป1 2ทีนี้ตัวนี้ก็มานี่เราก็เข้าไป ถ้าเขาเข้ากินนี่เราก็กินด้วยนะครับ เรากิน2เราชนะเลยนะครับอย่าเผลอแล้วกัน มีสิทธิ์เล่นงานตลอดนะครับ ถ้าเขากินนี่ปุ๊บอันนี้เป็นกลนะครับแต้มกลปึ้ง มานี่ไปมานี่ ไปมานี่ เขากินเฉยๆเลยอันนี้ชนะไปเฉยๆ เพราะเขายังไงก็ต้องมาครับ ถ้าเขามานี่ปุ๊บไปนี่เขาก็มาไม่ได้ เขาก็ตายนี่เขาก็ตายเขาก็แพ้อยู่ดีนะครับโอเค กินไปแล้วมานี่ไปนี่ กินนี่ก็แพ้กินนี่ก็แพ้ก็ต้องเข้านี่ พอเข้านี่เราก็ไล่กินฟรี เขาหลบพอหลบปุ๊บเราก็เข้าแทรก ตัวนี้เราก็ชนะเลยคุณจะออกหมากไหนก็ช่าง ถ้าคุณมาจับนี่ผมก็กินไปลงนู่น คุณก็แพ้ นะครับ ถ้าคุณหนีหนึ่งผมก็กินหนึ่งมาเข้าฮอตผมก็ไปเข้าฮอตด้วย3-2ยังไงก็ชนะนะครับโอเคครับ ตัวนี้ ทีนี้อีกแยกนึง แยกย่อยนะครับ ในชุดที่หนึ่ง มานี่เสมอมานี่แพ้ก็เหลือมานี่นะครับ พอมานี่ปุ๊บก็ง่ายๆเลยมันเป็น แต้มล่มนะครับแต้มล่มปุ๊บ ถ้าเขากินมานี่เราก็กินกลับไปเขากินมานี่เราก็กินไปกินไป อันนี้เราก็ชนะไปนะครับ ขึ้นมานี่ไม่ได้มานี่ไม่ได้ก็ต้องมานี่ก่อน เราอย่าเพิ่งไปจับกินนะครับเดี๋ยวเขาสลับอย่างนี้นะครับ เราเดินตัวนี้ใจเย็นๆมาก่อนเขาจะมาฆ่าฮอตเราปุ๊บ เราค่อยมาจับกินเฉยๆเลยนะครับ ถ้าเขาให้เลือกกิน เราก็ต้องเลือกกินทางนี้นะครับ อันนี้ก็ชนะไปเลย เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับชุดที่ 1 ของแต้ม มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปูแยก 23 ไป 19 นะครับโอเคครับชุดที่ 1 มาถึงชุดที่2นะครับของแต้มมาตรฐานพบกับ ตัดหน้าก้ามปูแยก 23 ไป 19 นะครับชุดที่ 2 ตัดหน้าก้ามปูแยก 23 มา 19 ปั๊บขึ้นมานะครับเข้าก้ามปูมา เรา 23 ไป 19 นะครับ จากชุดก่อนหน้านี้ก็คือ 23 ไป 18 นี่ก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับจนครบทุกชุดทุกคลิป ทีนี้เป็น แยกชุดที่ 2 ของแยก 23 มา 19 ทีนี้ชุดที่ 1 ก็คือ 8 มา 12 ทีนี้ ชุดที่ 2 คือ 8 มา 11 ถ้า 8 มา 11 เราก็ขึ้น 27 ไป 23 นะครับ ถ้าเขา ออกมานี่ เราก็ไปนี่ถ้าเขามานี่เราก็ไปถ้าเขาขึ้นมาเราก็ไปนี่นะครับ มันนี่ก็กินฟรีเนาะ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็ ขึ้นไปนี่เลยนะครับถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็ ขึ้นไปนี่เขาหมดนะครับตัวนี้เขาหมดเลย ออกไม่ได้ออกมานี่ก็โดน2คืน อันนี้ก็จนแต้มกินฟรีกินฟรีกินฟรี นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเขาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเข้ามานี่ ถ้าเรามานี่ถ้าเขาไม่มานี่ล่ะถ้าเขาขึ้นมานี่ก็โดนนี่นะครับ 1 2 3 1 2อันนี้ก็แพ้เราไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราขึ้นไปนี่จังหวะนี้ ก็ไม่ขึ้นมานี่ เขาสลับ ทางอย่างนี้ ก็ให้เรายื่นให้กินนะครับเขาจะกินมานี่ก่อน ก็จะตกตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับหรือเขาจะกิน ตัวนี้ก่อนเราก็ไปนี่นะครับเราก็ต่อเหมือนเดิมตกตำแหน่งเดียวกันนะครับ เขาก็จะมานี่ เราก็ไปเขาก็มาค้ำไว้ เราก็มานี่นะครับ ออกไม่ได้ก็ต้องมานี่เราก็ไป ไป เข้าฮอตเบียดหนี ไป หนีมานี่ เข้ากินเบียด ตัวนี้ก็ให้กินอย่างนี้นะครับ1 2อันนี้ชนะเลยนะครับ ทีนี้ จากแยกนี้เนาะ จากก้ามปูมานี่ มานี่ เราไปนี่เมื่อกี้นี่มานี่เนาะทีนี้มานี่มานี่ก็ต่ออย่างนี้เลย แล้วก็ เข้ากินอย่างนี้ อันนี้ก็โดน2ก็จะแพ้ไป ทีนี้ถ้า เขาก็ต้องยื่นให้เรากินอย่างนี้นะครับยื่นให้เรากินอย่างนี้ ถ้าเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ ไปนี่รอต่อ2ทันทีเลยเขาเดินไหนก็ช่างจะเดินนี่หรือว่าจะเดินนี่หรือว่าจะเดินนี่ก็ ต่อ2ทันทีอันนี้ชนะเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าขึ้นง่ายๆเนาะ ทีนี้ถ้า เข้ามานี่นะครับ เข้ามานี่เราก็ไปนี่นะครับ รอต่อ2ทีนี้ ถ้าเขาออกนี่ก็โดนนี่หรือโดนนี่ก็ได้นะครับเราโดนนี่ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ก็ชนะไปนะครับ แต่ถ้าเขาออกมานี่ ออกมานี่ปุ๊บก็โดนนี่อยู่ดีนะครับ อันนี้ชนะหมดแล้วนะครับตัวนี้ ขึ้นไปนี่ ถ้าออกมานี่โดนหมด แต่ถ้าออกมานี่ ก็โดนอยู่ดีนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องโดน ถ้าต่อทีนี้ถ้าต่อ ปุ๊บเรากินนี่แล้วเราก็กินไปนะครับ เขาก็จะมานี่ไป ถ้าเข้านี่ก็ไปนี่เลย <laughs> ได้กินเยอะเลยนะครับตัวนี้2 3แต่ถ้าไม่เข้าล่ะถ้าไม่เข้ากินถ้าปิดก่อน เราก็ไปนี่ ถ้ามานี่เราก็ไปนี่นะครับ เขาก็ไม่มีตัวที่จะไป ถ้าเดินตัวอื่นก็โดนกินฟรีนะครับโอเคอันนี้ก็จะชนะไป นะครับทีนี้ จากจังหวะนี้ จากก้ามปูขึ้นมาปิด เราขึ้นมานี่มานี่ไปแล้วมานี่ไปแล้ว ทีนี้มานี่ มานี่ก็เสียบขึ้นไปตัวนี้นะครับ ถ้าเผลอเลยจะมาต่อเราเมื่อไหร่ก็เส้นทันทีเลย1 2ทีนี้ก็หนีเรานะครับหนีเราเลย ไปนี่ นี่เราก็กินไปนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าไม่เผลอเลย ถ้าขึ้น ถ้าออกมานี่ก็โดนนี่อยู่ดีนะครับโดนนี่อยู่ดี1 2อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้ามานี่ล่ะ ถ้ามานี่ให้เรา ไปนี่นะครับยังออกไม่ได้อันนี้ก็ยังออกไม่ได้ อันนี้มานี่ก็โดนนี่เหมือนเดิมนะครับยังโดนอยู่ดี ก็ยังแพ้อยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเขาจะมา ต่อตัวนี้เราก็ไปนี่นะครับ ยังออกไม่ได้ก็ยังออกไม่ได้และมานี่ก็ยังโดนอยู่ นะครับโดนไม่ ก็ยังแพ้เราอยู่ดีนะครับก็ต้องต่อเขาก็ต้องต่อ จนใจต้องต่อแล้วก็สลับตัวนี้เลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโทษที เราก็ไปนี่ก่อนโทษทีโทษที จังหวะนี้ถึงต้องสลับโอเคนะครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวเดินแล้วเขาต้องเดินได้ตัวเดียว ถ้าเขาทำอย่างนี้เขาเสียเปรียบเพราะเขาจะโดนกิน2คืนทีหลัง1 2อย่างนี้นะครับ โดนกิน2คืนทีหลัง ถ้าเขากินเราก็กินด้วยแค่นั้นเองนะครับ ไม่คุ้มเขาก็ต้องมาตัวนี้เราก็สลับเลย1 2ถ้ามานี่ปุ๊บก็ ยิงนี่นี่สวยงามเลยครับยิงนี่ปุ๊บ จับนี่1 2 3โอเคครับชุดที่2ของแต้มมาตรฐานพบ ตัดหน้าก้ามปูแยก23ไป19ชุดที่2ครับผม มาถึงชุดที่3ของแต้ม มาตรฐานพบกับ ตัดหน้าก้ามปูแยก23ไป19ชุดที่3นะครับ ตัดหน้าก้ามปูเพิ่มขึ้นมา <coughs> ขึ้นนี้มาก่อน ทีนี้เราก็แทรกเข้าไปนะครับชุดที่1ชุดที่2ทีนี้ชุดที่3ชุดที่3ก็ ให้เรามานี่นะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ขึ้นไปนี่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมา ถ้ามานี่ก็แพ้ไปเลยนะครับ เพราะเราจะกินไปเข้าฮอตอันนี้ก็ เป็นทางเลือกที่ผิดนะครับถ้าเดินตัวนี้เขาก็ต้องมานี่นะครับ พอมานี่ปุ๊บเราก็ เข้าไปนี่ยินไปนี่นะครับ มานี่ไม่ได้เพราะจะโดนเข้ากินฟรีนะครับ มานี่ไม่ได้เพราะจะโดนสลับดอก ก็ต้องเลือกที่จะมาทางนี้นะครับ เราก็เลือกเข้าไป ทีนี้ ตัวนี้ก็ ถ้ามานี่ก็จะโดนนี้นะครับ1 2 1 2 3กินตกนี่ปุ๊บเราก็กินกักพอดี อันนี้แพ้เรานะครับถึงจะเหลือเท่ากันแต่ว่าก็แพ้เราอยู่ดี นะครับ โอเคทีนี้ มานี่แพ้ มานี่ก็โดนเข้ากินก็ต้องมานี่นะครับพอมานี่เราก็ไปนี่ ถ้ามานี่ก็โดนต่ออย่างนี้นะครับแล้วเราก็กินไป แล้วเราก็ไปฝังไว้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็แพ้เราไปนะครับ สมมติว่าเข้านี่ปุ๊บเราก็ ยกนี่ เดี๋ยวนะยกนี่โดนอะไรไหม น่าจะโดนนะ ไม่โดนเนาะ ต่อไม่ได้นะครับโอเค ทีนี้ มานี่โดนต่อขังกินฟรี อันนี้ก็ถือว่าแพ้เราไปเพราะตัวนี้โดนขังนะครับตัวนี้ ทีนี้ถ้า เขาไม่ออกนี่แหละถ้าเขาออกนี่ก็โดน2อย่างนี้นะครับ แถมขังกินตัวนี้ฟรีอีกต่างหากนะครับอันนี้ก็จะแพ้เราไป เพราะฉะนั้นเขาไปนี่ไม่ได้ไปนี่ไม่ได้เขาก็ต้องมานี่ พอมานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ออกนี่ก็โดนต่อ2ออกนี่ก็โดนเข้ากินฟรีนะครับ อันนี้ก็โดนฟรีก็ต้องมานี่เป็นแต้มที่ดีที่สุด มานี่ปุ๊บเขาก็ต้อง เขาก็ต้องกินทางนี้นะครับเรากินไปเขาลองก้นปุ๊บ ต่อกลับมาเรากินกลับเข้ามานี่เราไป เข้ามานี่เราเข้าฮอตเข้ามานี่เราเข้าฮอต เข้ามานี่เรามาขวางไว้ ถ้าเผลอมานี่เมื่อไหร่เราก็ต่อท้าย อันนี้เราก็ชนะไป3-2นะครับ แต่ถ้า เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อเลย เข้าฮอตนี่ก็ชนะเลยนะครับโอเค แต่ถ้าเขาเลือกที่จะเดินหนีไปเราก็ต่อไปอย่างนี้ปุ๊บ ต่อนี้อีกทีหนึ่ง 1 2อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็แพ้หมดนะครับตัวนี้แยกนี้ ทีนี้ก็มีอีกแยกหนึ่งนะครับที่จะเป็นแยกตัว สมมุติว่า ขึ้นมานี่ปุ๊บแล้วเราไปนี่ทีนี้เขาไม่มานี่แล้วไม่มานี่เข้ามานี่ก่อน เข้ามานี่แล้วก็ไปนี่นะครับทีนี้เข้ามานี่แล้วก็ ไปเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่เท่านั้นถึงจะเสมอได้นะครับนอกนั้นเราแพ้หมด เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ตัดหางปุ๊บต่อ 1 2 3ต่อกินนี่ เข้านี่เพราะว่างั้นกินฟรี ต่อปุ๊บ อันนี้เสมอกันถ้ามานี่ก็นี่เราชนะนะถ้าเผลอ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ไปนี่ ไป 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 ไปโอเคเสมอกันไปนะครับ มีทั้งแยกชนะแล้วก็เสมอนะครับในชุดที่3นี้ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ในชุดที่3ของแต้ม มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปูแยก ยก23ไป19ครับผม สวัสดีครับมาถึงชุดที่4นะครับของแต้ม มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปู ในแยกยก23ไป19นะครับ เป็นแยกพิเศษที่ ทำตามคำขอเนาะทีนี้มาถึงตรงนี้เรายก23ไป19ชุดที่1มานี่ชุดที่2มานี่ชุดที่3มานี่ทีนี้ชุดที่4นะครับ ชุดที่4ถ้าจะเป็นอย่างนี้คงเป็นไปไม่ได้เนาะที่เขาจะเดินให้กินเฉยๆคงก็ข้ามไปนะครับ ก็ยกมาเป็นชุดที่4ชุดนี้เลย ชุดที่4ชุดนี้ให้เราเดินมานี่นะครับเราเดินเข้ามานี่ ถ้าเขาเข้ากินนี่ก็ยื่นเข้าไป ต่อจะกินมาทางนี้หรือกินมาทางนี้ก็แล้วแต่ครับเรากินตกนี่อย่างเดียวนะครับเราจะได้มีทางเลือกเข้าฮอตเยอะนะครับ ถ้า <coughs> สมมุติว่าเขากินมาทางนี้แล้วเราไปทางนู้น เราจะเข้าฮอตไม่ได้ <coughs> เราจะต้องเลือกกินมาทางนี้เหมือนเดิมนะครับ เขาไปไหนเราก็มีสิทธิ์เข้าฮอตได้ทางหนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้ แล้วถ้าเข้ามานี่ล่ะ เข้ามานี่ก็ให้ไปนี่นะครับ ก็ ให้กิน2ไปเลย กิน3ตัว1 2 3กินอีก4ตัว5ตัวกินเยอะๆเลย ถ้ามานี่ก็ไล่กินเฉยๆอันนี้ชนะเลยนะครับ อย่าไปไล่อย่างนี้นะครับสมมติว่าไล่มานี่ปุ๊บเลยอย่าไปไล่อย่างนี้นะเขาจะสลับได้นะครับตัวนี้เขาแพ้เราแพ้เขาเลยนะครับเราต้องไล่อย่างนี้โอเคนะครับ แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็ ไล่เหมือนเดิม มานี่ก็ไล่เหมือนเดิม ไล่อย่างนี้ชนะนะครับโอเค แสดงว่าถ้ามานี่กับมานี่เนี่ยแพ้ก็ต้องมานี่พอมานี่ปุ๊บก็ขวางนี่ไว้ก่อน เขาก็จะมานี่เราก็ไล่ตัวนี้เข้ามุมปุ๊บเราก็ไปยึดไว้เลย หลังจากนี้เราก็วิ่งสายยาวเส้นนี้ เรียบร้อยนะครับ เราหมากน้อยกว่าแต่เรามีฮอตสามารถควบคุมทิศทางได้ โอเคครับอันนี้ก็ชนะไป มานี่แพ้มานี่แพ้ทีนี้ก็เหลือมานี่นะครับ เดี๋ยวมานี่ปุ๊บให้เรายื่นนี่นะครับ ถ้าเขากิน นี่ก่อน ถ้าเขากินนี่ให้เรากินนี่นะครับเขาก็กินกลับมาแล้วก็ เล่น3เลยตัวนี้1 2 3นะครับอันนี้ก็3ต่อชนะไปนะครับ แต่ถ้าเรายื่นไปแล้ว เขากินทางนี้นะครับ ก็ให้เรายื่นนี่เขากินนี่ปุ๊บเราก็กิน3ทางนี้นะครับ1 2 3 1 2 3เสร็จแล้วนี่เขากินอีกอันนี้เราก็ชนะอยู่แล้วนะครับเห็น โอเค แต่ถ้าเรายื่นไปแล้ว ก็ไม่กินนี่ และ ไม่กินนี่เขากินนี่ทีนี้ ถ้าเขากินนี่เราก็ไปอย่างนี้นะครับเขาก็กินนี่อีกเราก็กินไป1 2 3เขาก็ต้องเข้าฮอตไม่งั้นก็เสียฟรีเข้าฮอตปุ๊บเราก็ต่อ อันนี้ชนะเลยนะครับโอเคนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่4นะครับ แต้มนี้เป็นแต้ม สวยงามเลยทีเดียวทุกๆแยกเลยนะครับได้กิน2กิน3เยอะมากในชุดที่4นี้ของแต้ม มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปู แยก ยก23ไป19นะครับโอเคครับ ชุดที่5นะครับของแต้ม มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปูแยกยก23ไป19แยกพิเศษนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปนะครับ ขึ้นไปเปิบ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ทีนี้ชุดที่5ชุดที่5ก็มานี่นะครับ มานี่ปุ๊บเราก็เข้าไปนี่เลยนะครับ เขาจะขึ้นมาประมาณนี้ เราก็ขึ้นไปเขาก็จะเข้ามานี่ เราก็ไปนี่นะครับถ้าเขา สอดเข้ามานี่ปุ๊บเราก็แยกเลยนะครับขังกินฟรี ชุดนี้จะคล้ายๆกับชุดที่1นะครับคล้ายๆกับชุดที่1ก็จะเข้ารูปเดียวกันไปดูในชุดที่1ก็ได้นะครับ <coughs> ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย นะครับเพราะว่าเป็นแต้มที่8มา12เหมือนเดิม ตัวนี้ก็ ขึ้นไป ถ้าตัวนี้มานี่ก็ไปนี่นะครับแต่ถ้ามานี่ปุ๊บก็ ลำดับมาขึ้นไปอย่างนี้นะครับทีนี้ก็ไปนี่ เสร็จแล้วเราก็ต่อ ถ้ามานี่ก็โดน ดักกินฟรีก็ต้องเข้านี่พอเข้านี่ปุ๊บก็โดนล่มนะครับ จะแตกต่างตรงที่ว่ามีล่มตัวนี้นะครับโอเค คล้ายๆกับชุดที่1มานี่ปุ๊บเข้ากิน มานี่ปุ๊บกินฟรี มานี่ปุ๊บ ไปนี่มานี่ปุ๊บ ดึงมานี่นะครับเข้ากินนี่ก็เข้านี่อันนี้ชนะเลยนะครับ จับนี่ก็ดึงฮอตนะครับ จับนี่ก็ฆ่าฮอตนะครับไม่ได้สักที่ก็ต้องมานี่เราก็ไป มานี่ก็ไปนะครับ เขาก็ต้องมานี่เตรียมตัวฆ่าฮอตเราเราก็เสียบนี่ เราดึงฮอตเข้านี่ แล้วก็หลบฮอตก่อนนะครับ ทีนี้ออกไม่ได้นะทีนี้ฮอตก็ออกไม่ได้อีกออกตรงไหนก็โดนฆ่าเพราะว่าฮอตมันขวางไปหมดแล้วอยู่นี่ก็โดนฆ่าอย่างนี้นะครับก็ต้องเอามาซุกตรงนี้พอมาซุกปุ๊บเราก็ปิดทางเลย นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องออกอยู่ดีพอออกปุ๊บก็โดนนะครับโอเคตัวนี้ก็ชนะไป <coughs> นะครับตัวนี้ก็เป็นแยกเสริมเข้ามาให้ พิเศษนะครับตัวนี้ สมมุติว่าขึ้นมานี่ <coughs> ก็จะโดนตัวนี้นะครับปิดนี้ปุ๊บก็โดนเลย โดนทันที1 2อย่างนี้นะครับ ปั๊บ ค่าฮอตปั๊บ1 2เหลือ3ต่อ2นะครับอย่าลืมมาเหลือ3ต่อ2มาไหนก็ช่างผมเดินนี่เลยโอเคนะครับ อันนี้ก็ชนะไป หรือปิดนี่ก็โดนอย่างนี้นะครับ กินวนไปทางนู้นนะครับ ปลดล็อกปุ๊บก็กินนะครับมานี่ปุ๊บก็ไปนี่ ให้กินแล้วก็ให้กินอีกทีหนึ่ง 1 2 3โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะชนะไป มานี่ปุ๊บก็ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ ขึ้นไปนี่อีกนะครับ ถ้ามานี่ก็ เข้ากินนี่ก็จะวนเวียนอยู่แต้มเดิมนะครับเข้ากินนี่ปุ๊บเขาก็ต้องอุด อุดยังไงก็โดน นะครับอุดยังไงก็โดน โอเคนะครับชุดนี้ชุดที่4ชุดที่5นะครับของเป็นแยกเสริมเข้ามาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หากมีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ ในชุดที่5นี้ ของแยก มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปูยก23ไป19ครับผมขอบคุณครับ ครับมาถึงชุดที่6นะครับของแต้ม มาตรฐานพบกับตัดหน้าก้ามปู แยกนี้จะเป็นแยกสุดท้ายนะครับในแยกพิเศษ ชุดที่ว่ายก23ไป19นะครับเป็นชุดสุดท้าย ชุดเสริมเข้ามาให้สมบูรณ์นะครับ เราก็ขึ้นไปทีนี้ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5นะทีนี้ชุดที่6ในกรณีที่เข้ามา1มา5อย่างนี้ให้เราขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาเข้ากินนี่เราก็ไปนี่ ต่อ3เลยนะครับ กินไหนก็ช่างนะครับ1 2 3หลุดไปเลยนะครับ หรือถ้าเขากินทางนี้ก็เหมือนเดิมครับเดินไปเฉยๆนี่ นะครับ1 2 3อันนี้แพ้เร็วกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ถ้าเขาไม่กินล่ะเขาไม่เข้ากินเขาอยู่เฉยๆเขาเดินตัวอื่นตัวนี้ก็ได้เราก็แทรกเข้าฮอตไปครับอันนี้ก็ถือว่ารูปเกมแพ้ไปเลยโดยปริยายเลยนะครับ เราอาจจะเข้ากิน เขากินตัวนี้ก็ได้เขาก็มา เขาอาจจะมาไหนล่ะมานี่ก็โดนเยอะเลยนะโดนนี่โดน3เขาจะโดนอย่างนี้นะครับโดน3อย่างนี้1 2 3นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ขึ้นตัวนี้มาเขาขึ้นตัวนี้มาก็เอาแค่2ก็พอตัดกำลังตัวนี้นะครับ1 2แต่ถ้าเราไปเข้าฮอตฝั่งนี้มันจะอันตรายเผื่อเขาจะมีล่มอย่างนี้นะครับปุ๊บ แต่ถามว่าแพ้ไหมก็ไม่แพ้นะครับยังไม่แพ้อยู่ดี สมมุติเราเข้านู่นเนาะ เราก็มาจับกินได้เขาไม่แพ้แต่ว่าเอา safety ไว้ก่อนนะครับ safety ไว้ก่อนเข้าทางนี้ดีกว่า นะครับอันนี้ก็จะแพ้ไปนะครับ ก็สรุปว่าเราเดินไปนี่ทั้งมานี่ทั้งมานี่และอยู่เฉยๆเดินตัวอื่นก็โดนเสียบเข้ากินอันนี้ก็จะแพ้ไปนะครับอันนี้แพ้เร็วนะครับ ในกรณีที่ เราเสียบเข้าไปแล้วเขา1มา5นะครับทีนี้ สมมติว่าเขาเล่น แบบให้เรางงๆหน่อยเปิดตัวนี้ปุ๊บเข้าไปให้เรากินฟรีไปขังเราไว้ เราก็ขึ้นไปเขาก็มานี่ เปิดกินฟรีเราก็ ให้กินไม่ได้กินฟรีเราง่ายๆปึ๊บไปเข้าฮอตแข่งกันนะครับแข่งกันปึ๊บปึ๊บ ทีนี้เขาก็จะเดินมานี่เพื่อจะ ให้เราเผลออะไรสักอย่างหนึ่งสมมติอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็จะฆ่าฮอตเรา เราอย่าไปเผลอนะครับเราไปกั้นไว้ ทีนี้ เขาก็ต้องรีบมานี่เพราะไม่งั้นโดนฆ่าฮอตเขาก็ต้องรีบมานี่ปุ๊บ <coughs> เราก็ขึ้นไปนี่นะครับ เขาก็จะ ตอนนี้เรายังฆ่าไม่ได้เพราะว่าเราฆ่าปุ๊บเรายังไปอย่างนี้เขาได้กินคืนนะครับอันตรายอยู่ เขาก็โยกฮอตกลับมาทีนี้เราก็ โยกฮอตกลับมาทางนี้นะครับเตรียมฆ่าได้แล้วเขาก็กลับไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นโดนต่อทีนี้เราก็ ให้กินนะอันนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ถึงจะตัดกำลังนี้ก็แพ้เราอยู่ดีเพราะเรากินคืนได้ โอเคนะครับ6ชุดนะครับสำหรับแยกมาตรฐาน พบตัดหน้าก้ามปูยก23ไป19แยกพิเศษครับผมขอบคุณครับ